ขาที่ 3 ที่ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้นในการ เดินป่าในครั้งนี้นะครับ หรือว่า เพื่อนๆที่กำลังมองหาอยู่นะครับ นั่นก็คือ Trekking Pole หรือไม้เดินป่าไม้เท้าเดินป่าที่ เพื่อนๆพูดถึงกันนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่า การใช้งานจริงนะครับของ 2 ไม้นี้นะครับหมัด ต่อหมัดนะครับ Decathlon vs Naturehike อันไหนจบ ซื้ออันไหนดี อันถูกดีไหมหรือว่า ผมซื้อตอนนั้น300ไม่ใช่ผมซื้อเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง อันนี้200กว่าบาทนะครับผมซื้อ ไม้แรกของผมเลย วันนี้จะมาเล่าถึงนะครับป่าที่ไปเดินมามี 4-5 ป่านะครับ ป่าแรกภูสอยดาว ภูผาซาน ภูสวนทราย ภูกระดึงนะครับ4ป่า ป่าที่5ที่ไหนวะ ป่าที่5ยังไม่ไป แต่จะไปอีกอยู่นะ พูดให้มันดูดีเฉยๆว่าตัวเองไปมาเยอะ พูดถึงไม้แรกแล้วกัน นะครับ Decathlon ค่ายน้ำเงิน Decathlon นะครับ ผมรู้สึกว่า มันไม่จบอะ เสียดายตังค์ ช่วงหนึ่งผมมีความคิดที่ว่า เราไปเที่ยวเราไปเดินป่าเฉยๆเราใช้ไม้เฉยๆไม่ได้หรอไม้แบบไม้ไผ่ที่เขาแบบตัดไว้นะ เอามาเดินเดินเดินอย่างเงี้ย ทำไมเราไม่ใช้อันนั้นทำไมเราต้องแบบ ดิ้นรน หาอุปกรณ์แบบ ก็แค่ไม้อะทำไมต้องซื้อด้วยอะผมมีความคิดแบบนั้นนะครับตอนนั้น ผมก็เลย เลือกที่จะซื้อของที่ถูกที่สุด และ มียี่ห้อนะครับแต่ที่ถูกมากๆน่าจะ หลักสิบมั้งหลักสิบเกือบร้อยประมาณเนี้ยแต่ผมเลือก Decathlon ดีกว่าเพราะว่าช่วงนั้นผมซื้อพร้อมกับกระเป๋าแล้วผมก็ไป ดูเขารีวิวมาด้วยนะครับแต่พอซื้อมาแล้วรู้สึกผิดหวังเล็กน้อยนะครับผิดหวังนิดนึงแต่ก็ให้อภัยได้นะครับ จะมาเทียบให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สองไม้นี้ ความต่าง ผมงอนตั้งแต่เชือกแหละ Decathlon เชือกแดงเชือกกลมแดงเชือกลูกเสือไม่รู้ทำมาทำไม นะ เวลาเราเดินเราต้องเอามือไปสวมใส่อย่างนี้ไหมใช่เราต้องเอาใส่นะเพราะว่าการหลุดการอะไร หลายอย่างนะครับ พอใส่แล้วเจ็บไหม เชือกกลมเล็กๆอารมณ์แบบ มัดเธอไว้ดึงยังไงก็ไม่อยากปล่อยมัวแต่เจ็บ จะปล่อยก็ไม่อยากปล่อย <laughs> อะไรวะโยงมาความรักโง่ๆน้ำเน่า มันเจ็บอ่ะ ผมรู้สึกว่า เชือกกลมนี้มันไม่มีประโยชน์เอาไหนซะเลย มันไม่เหมือนของ Naturehike ที่มันเป็นเชือกแบน เชือกสี่เหลี่ยมแบนอย่างนี้ เห็นไหม Naturehike อ่ะผมรู้สึกว่ามันรับมือของเราได้ดีกว่านะมันรู้สึก ไม่เจ็บข้อมือครับเพื่อน มันสบายมากเลยนะแล้วก็ ไอ้ตรงที่จับไอ้ตรงฟองน้ำสีดำอะทั้งสองตัว Decathlon จะทำแบบฟองน้ำกลมๆมาแล้วก็ เป็นขีดเป็นขีด กันลื่นได้นิดเดียวนะครับ แต่ไอ้ Naturehike อ่ะมันจะมีช่วงเว้าของนิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนาง นะครับอย่างเงี้ย นิ้วก้อยตรงสุดท้ายก็ กันไว้ตรงนี้ ผมรู้สึกว่ามันดูมั่นคงดี นะครับ การที่เราจะเลือกคนรักสักคน <laughs> อะไรโยก เราก็อยากมั่นคงไหม อยากมั่นคง เหมือนไม้เดินป่าไม้นี้นะครับ เนี่ยผิดแล้ว มีสองข้อละสองอย่างแล้วนะครับเชือกที่จับ ต่อไป นะครับพูดถึงไอ้ตัวล็อก ตอนที่ผมตัดสินใจ ซื้อ ของ Decathlon อย่างไวเลยคือ มันมีรูอยู่4รูเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับมันมีอยู่4รูแบบนี้ แล้วมันก็มี ไอ้หมุดตัวสีขาวดังแกลบขึ้นมาเด้งขึ้นมานะครับ ไอ้หมุดหรือไอ้บูทตัวนี้ มันจะเด้งขึ้นมาใส่ตรง รูที่เขาฟิกไว้ มันจะมีอยู่4รู รูแรก105เซน110เซน115เซน120เซนห่างกัน5เซนนะครับ แล้วแต่เราจะเลือกความสูงเลยใครตัวเล็กใครตัวสูงอะไรเลือกตามสบาย อันสุดท้ายมีรูเดียวนะครับ ตรงนี้ ฟิกมาแค่รูเดียว เนี่ย ผมซื้อเลย เพราะ ผมมองว่า ของ Naturehike ไอตัวล็อกมันเหมือนขาตั้งกล้องมากเพื่อนๆเคยเห็นขาตั้งกล้องที่มันเป็นล็อกแบบนี้ไหม มันเหมือนกันเป๊ะเลย เนี่ยแง้มออกมา ปึ๊บ แล้วก็กดลงปึ๊บล็อกเหมือนขาตั้งกล้อง ผมไม่ซื้อ ผมไม่ตัดสินใจเลือกของ Naturehike ก็เพราะแบบนี้แหละ ผมเคยมีประสบการณ์ขาตั้งกล้องมันรูด นะครับ เวลา เราตั้งมัน เอาโทรศัพท์เอาอะไรไปตั้ง มันรูดมันไม่แน่น เวลาเราเดินป่า เนี่ยกวนเป็นอย่างเงี้ย อารมณ์เสียมากเลย ถ้าเดินไปแล้วแบบเกิดอาการแบบนี้ขึ้น แต่พอมาเจอจริงๆ มาดูจริงๆ แบบ ผมไม่ได้ดูรีวิวนานด้วยแหละ เพราะว่าผมไม่ได้ให้ความสำคัญกับไม้เดินป่าขนาดนั้น แต่มันก็ต้องมี มันก็ต้องใช้ นะครับ ของ Naturehike เป็น grip lock ไม่ซื้อ เลือกที่จะซื้อหมุดแบบนี้ หมุดแบบนี้ นะ มันจะ ดูแข็งแรงดูมั่นคง เวลาเราเดินเรามั่นใจได้เลยว่า มันมีไอ้หมุดตัวนี้ ช่วยพยุงไว้ มันจะไม่เกิดอาการ รูดเหมือน Naturehike ขาตั้งกล้องที่ผมได้กล่าวถึงนะครับ เนี่ยยังไงก็ไม่รูด แต่ที่ไหนได้ มันทำให้แน่นได้ <laughs> มันมีไอ้น็อตตัวขาวๆเนี่ยน็อตตัวเล็กๆตัวขาวๆประมาณเบอร์ 10นี่แหละครับ เราหมุนเข้าได้ เราหมุนให้มันตึงได้ นะ ก่อนที่จะหมุนให้มันตึงเราต้องคลายไอ้ตรงนี้ออกก่อน ไม่ใช่แก๊ปไอ้ตรงนี้นะ คือแบบ เอาออกอย่างนี้ก่อน เอาออก เอาไอ้ตัวนี้ออกก่อน ตรงนี้ นะครับ แล้วก็หมุนเข้าไอ้หมุนน็อตตัวขาวเข้า อย่าให้มันแน่นมากนะ ให้เรากะเอา ถ้ามันแน่นมาก ถ้าเราหมุนแน่นเลย มันจะหมุนแบบ ลื่นมือมาก ไม่ต้องหมุนให้มันตึงมือ หมุนกะเอา ถ้าหมุนแน่นมาก หมุนแน่นปุ๊บ อันนี้จะกดลงยากมาก เนี่ยมันกดลงยากเพราะว่าการที่มันทำแบบเนี้ย มันจะมีไอ้ตรง ขาซองขา มันบีบกับเหล็กนะครับ บีบกับเหล็ก มันจะทำให้เหล็กมันแน่น มันจะ แก้ไขปัญหาแบบนี้ นะครับ พอมันแน่น ตาม ที่เราต้องการแล้ว เราตึงแล้ว ทำยังไงก็ไม่ลง นะครับ น้ำหนักคุณจะน้ำหนักเยอะ น้ำหนัก 70 80 90 โล ยังไงมันก็ไม่ลง เราไม่ได้เดินทิ้งน้ำหนักไปขนาดนั้น ตายแล้วกูไม่น่าซื้ออันนี้เลย เห็นไหมต้องซื้อมา2อันอะ อันนี้เป็นของเพื่อนนะ ผมยืมมันมาใช้ ตอนแรกผมขอซื้อต่อกับมัน100 <laughs> มันบอกว่าเออถ้ามึงจะให้กูน้อยขนาดมึงเอาไปเถอะ ผมก็เลยโชคดีนะครับ ได้ มาเล่าบทเรียนให้เพื่อนฟัง ให้เพื่อนได้ตัดสินใจง่ายๆ ว่าซื้อตัวไหนจบ ซื้อครั้งเดียวจบไปเลย ไม่ต้องมาซื้อสองไม้เหมือนผม แต่อันนี้มันน่าจะเหมาะกับแบบคนที่ไม่ต้องพายกระเป๋าคนที่เดิน ตัวเปล่าๆเดินมันจะสะดวก นะครับ พูดถึงน้ำหนัก Naturehike จะหนักกว่า อันนี้จะเบา แล้วก็ Naturehike จะแน่นมาก เหล็ก มันไม่ได้แบบ เต็มขนาดนั้น แต่มัน ไม่กองแกงอ่ะ ที่ผมเลือก Decathlon ไปฟังเขารีวิวมา เขาบอกว่าไม้เดินป่าเราไม่จำเป็นต้องเอาหนักหรอก เราต้องใช้อันที่มันเบาที่สุด มันจะได้แบบเดินไปมาง่ายอะไรประมาณเนี้ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเออจริงว่ะ ซื้ออันเบาดีกว่า พอมาใช้อันเบาแล้วมันรู้สึกว่า มันไม่สบายใจเวลาเราเดิน แล้วมัน เหมือนมันจะแบบมันจะพาเราล้มอยู่ตลอดเวลาเลย ผมรู้สึกว่าเหมือนมันจะหัก มันเบาเกินไป เพราะว่าผมพาย กระเป๋า70 ลิตร แบกของก็เยอะพอสมควรนะครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ติดเรื่องพ็อป <laughs> ถ่ายรูปนิดนึง พวกขาตั้งกล้อง power bank พวกเต็นท์พวก tarp อะไรเงี้ยผมขนไปเยอะ เป้ผมก็ขน ใส่กระเป๋าไปนะครับ ต่อไปพูดถึงความยาวนะครับ เดี๋ยวผมปรับสุดให้ดูเลย ความยาว ปรับแม็กซ์สุดเลยนะ นี่135 เซน ความยาวแม็กซ์สุด ไอ้ Decathlon 120 เซน แม็กซ์สุด เนี่ยตั้งพื้นให้ดู Naturehike สูงกว่าครับ สูงกว่าย่อมดีกว่า เพราะว่าปรับสูงขึ้นไม่ได้แล้ว อันนี้ ปรับต่ำลงให้เท่ากับอันนี้ได้ และดีกว่ายังไงอีกก็ เวลาเพื่อนๆอยากกาง tarp กางห้องพักกลางใช่ไหม tarp เราเอา tarp ไปอ่ะ เราไม่ต้องเอาเสา tarp ไป เราเอาแค่ ไม้ trekking pole ไม้เดินป่า กลับหัวมาอย่างนี้ ปักลงพื้น แล้วก็ เอารู รู tarp รู flysheet ตรงกลางใส่ตรงนี้แล้วก็กางออกมาเลยนะครับ ไอ้ตรงนี้มันต่ำมันไม่ดีที่ว่า พอเรากาง tarp แล้วมันทำให้รู้สึกว่าห้องพักส่วนกลางเรามันแคบอ่ะมันเล็กเวลาเรานั่งเราลุกมันต้องก้มมากมันไม่สะดวกมากอะผมว่า ถ้ามันสูงอ่ะมันจะดี ห้องพักกลางมันจะได้แบบโฟลว์ด้วยแบบ สะดวก ประมาณ1ฝ่ามือนี่แหละถ้าเราอยากให้มันสูงนะ ห่างประมาณ1ฝ่ามือของ Naturehike เพราะว่า เรานั่งพื้นเราต้องกางแบบนั้นนะครับกันลมกันอะไร กัน สิ่งไม่ดีด้วยแหละกันสายตาอะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้น่าจะคุ้ม Naturehike คุ้มกว่า อีกอันนึง มันมีไอ้จุกปิดด้วยนะ Naturehike มีจุกปิด ตัวนี้ Decathlon ไม่มี นะครับข้อดีของไอ้จุกปิดคือมันถนอม ไอ้เหล็กตรงเนี้ย เวลาเราเดิน ปักพื้นปักดินอะไรไปเรื่อยๆมันจะได้ไม่สึกถ้าเราใช้ทางราบนะ แต่ถ้าเราใช้ทางดินทางชันทาง อะไร เราต้องถอดออกถอดเดิน นะครับมันจะได้แบบ ปักลงพื้นแล้วมันจะได้มั่นใจไม่ลื่นไม่ไปนอกเหนือเส้นทางอื่นนะครับ มีอะไรอีกอะ ที่เล่ามา ไอเนี่ย ผมใช้ครั้งเดียว ผมไม่ใช้เลย ผมไม่ให้เพื่อนใช้ให้คนอื่นยืม นะมันเบาผมรู้สึกมันไม่มั่นใจ ในการเดินสักเท่าไหร่ เรื่องสีนะครับ Naturehike จะมี หลากหลายสีมาก ดู คลุมโทนดีกว่าดู สากลนะครับเวลาเราแต่งตัวแต่งชุดเราก็อยากเท่เนาะเราเดินป่าเนาะเราใช้สีดำนะครับผมใช้สีดำ มันจะ match กับทุกชุดเลยนะครับกระเป๋าผมสีแดงแดงดำ มันจะ match ดีอ่ะมันคุมโทนได้ดีนะครับส่วนไอ้นี่ Decathlon มันมีสีฟ้ามันดูมุ้งมิ้ง สำหรับผมนะมันเป็น ฟ้าน้ำเงินฟ้าเข้มๆผมรู้สึกว่ามันไม่คุมโทนสักเท่าไหร่นะครับเวลาเราถ่ายรูปถ่ายอะไรมัน ก็อยากเท่เนาะแบบใส่กระเป๋าแบบ ดูเท่ ประมาณนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างนะครับ เผื่อเพื่อนๆสนใจนะครับของ Naturehike นะครับลองกดไปดูลิงก์ข้างล่างเลยนะครับผมซื้อจาก Shopee มานะครับไม่ใช่ผมซื้อเพื่อนซื้อ อันนี้ผม <laughs> เอามาเล่าการใช้งานจริงแต่มันก็ซื้อร้านนั้นแหละนะผมว่าผมจะซื้ออีกอยู่ เพื่อ ซื้อให้คนสำคัญเว้ย